คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ลอกคราบทักษิณ ตามคาด สมศักดิ์เรียงหินให้ทักษิณเดินทุลักทุเลใช้สถานการณ์สภานายกพิเศษวีโต้มติแพทยสภาทั้งที่รู้ว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงกรณีนักโทษเทวดาชั้น สิบสี่ ได้ ต่อลมหายใจไปอีกครึ่งเดือนก็ยังดีจะได้มีเวลาหาทางหนีทีไล่มากกว่าเดิม ประเด็นวีโต้เท่าที่เป็นข่าวคือข้ออ้างแพทยสภาส่งเอกสารให้ไม่ครบแต่มันมีอะไรมากกว่านั้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทธิ์ศรีสนสาขานิติเวชวิทยาภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล และมีตำแหน่งเป็นกรรมการแพทยสภาโพสต์อธิบายเรื่องนี้ไว้ชัดเจน ขออธิบายสักเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวอยู่ช่วงนี้แล้วทำให้คนเข้าใจผิดแพทยสภา แพทยสภาส่งเอกสารให้สภานายกพิเศษไม่ครบ คำตอบไม่จริงแพทยสภาได้ส่งเอกสารเกี่ยวกับมติแพทยสภาที่รวมขั้นตอนตั้งแต่ผู้ร้องทำการร้องหลักฐานต่างๆที่รวบรวมมาได้ความเห็นอนุกรรมการจริยธรรมความเห็นอนุกรรมการสอบสวนความเห็นอนุกรรมการกลั่นกรองและความเห็นคณะกรรมการแพทยสภาเอง มีจำนวน เก้าสิบห้า หน้ารวมทั้งยังให้เอกสารหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับคดีเช่นเวชระเบียนคำให้การอีก หนึ่งพันห้าร้อย กว่าหน้า ดังนั้นให้ข้อมูลไปครบแล้วแต่ทีมที่แต่งตั้งโดยสภานายกพิเศษกลับขอรายชื่ออนุกรรมการกลั่นกรองกับรายงานการประชุมของอนุกรรมการกลั่นกรองเพิ่มเติมแพทยสภาจึงไม่ให้เพราะไม่เกี่ยวกับส่วนของมติกรรมการแพทยสภาและไม่เข้าใจเหตุผลว่าต้องการไปเพื่ออะไรเพราะก็มีความเห็นของอนุกรรมการกลั่นกรองระบุในมติ เก้าสิบห้า หน้าที่ส่งให้ไปแล้ว ทั้งนี้อนุกรรมการกลั่นกรองไม่มีอยู่ในพรบวิชาชีพเวชกรรมแต่มีข้อบังคับแพทยสภาให้มีขึ้นมาเพื่อช่วยแพทยสภาในการตรวจสอบคดีก่อนที่แพทยสภาจะมีมติแต่สุดท้ายแพทยสภาก็เป็นผู้ชี้ขาดอยู่ดีแล้วเอาจริงๆถ้าคิดถึงเรื่องการมีมติลงโทษหรือไม่ลงโทษแพทย์ที่ถูกร้องควรเน้นที่ความเห็นของแพทยสภากับหลักฐานในคดีที่แพทยสภาใช้ประกอบความเห็นเท่านั้นเพราะแพทยสภาเป็นผู้ชี้ขาดไม่ว่าอนุกรรมการไหนจะมีความเห็นอย่างไรก็ตาม ดังนั้นถ้าท้วงติงหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมควรดูถึงหรือขอหลักฐานที่แพทยสภาใช้ในการตัดสินมากกว่ามาบอกว่าแพทยสภาส่งเอกสารไม่ครบ ไม่ทราบว่าสมศักดิ์ต้องการรายชื่ออนุกรรมการกลั่นกรองไปทำอะไร ปฏิกิริยานี้ไม่ต่างจากทักษิณอ้างเรื่องกรรมการแพทยสภาบางคนไม่มีจริยธรรมจากกรณีแชทหลุด ตั้งใจจะดิสเครดิตหรือข่มขู่ เหมือนพยายามจะหาว่าต้นเรื่องที่นำไปสู่ข้อสรุปป่วยวิกฤตทิพย์นั้นมีใครบ้าง เจตนาไม่บริสุทธิ์แบบนี้สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อมีอำนาจ คนพวกนี้พร้อมที่จะใช้อำนาจในทุกรูปแบบเพื่อดิ้นรนให้ตัวเองพ้นผิด แต่ยากครับ สมศักดิ์ทำได้แค่นั้น เพราะไม่อาจไปเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่ในมติของแพทยสภาได้ หนำซ้ำเป็นการเรียกแขกให้อดีตนักโทษชั้น สิบสี่ เข้าใกล้คุกมากขึ้น ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง วานนี้ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ทีมงานลอกคราบทักษิณไปยื่นคำร้องมอบพยานหลักฐานชั้น สิบสี่ เพิ่มเติม ดูชื่อเสียงเรียงนามแล้ว ทักษิณน่าจะกลืนข้าวไม่ค่อยลง ชาญชัยอิสระเสนารักษ์ เสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สมชายแสวงการ ตุลสิทธิสมวงศ์ พิมะสิทธิประเสริฐ นิติธรล้ำเหลือ นี่คือทีมงานรวมการเฉพาะกิจที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าระหว่างนอนผึ่งแอร์ห้อง วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจนั้น อย่าว่าแต่ป่วยวิกฤตเลย ทักษิณไม่เป็นหวัดคัดจมูกด้วยซ้ำ ไปยื่นเอกสารหลักฐานอะไร คือเอกสารโรงพยาบาลตำรวจ ยี่สิบหก ฉบับ ทีมงานลอกคราบทักษิณยืนยันว่าเป็นเอกสารจริง มีเจ้าหน้าที่เซ็นรับรองชัดเจน เป็นใบเสร็จที่ทักษิณไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจในช่วง หก เดือนแทนคุก ก่อนได้รับการพักโทษกลับไปบ้านจันทร์ส่องหล้า เป็นใบเสร็จค่าห้องไม่มีค่ายา ค่าหมอก็หาไม่เจอ ใบเสร็จเขียน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท นี่จะเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์หรือไม่ หากได้พิสูจน์กันในศาลนับว่ามีประโยชน์อย่างมาก อย่างน้อยๆ หากมีการสร้างหลักฐานเท็จย้อนหลัง เอกสารโรงพยาบาลตำรวจจำนวน ยี่สิบหก ฉบับนี้ จะเป็นสิ่งยืนยันว่าการสมคบคิดช่วยให้ทักษิณไม่ต้องติดคุกนั้น พยายามดิ้นกันสุดฤทธิ์ แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งมัดตัวแน่น ความน่าเชื่อถือระหว่างแพทยสภากับทักษิณสมศักดิ์แทบไม่ต้องสาธยาย ครับ เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงตามมติแพทยสภาลงโทษแพทย์สามคน เป็นการว่ากล่าวตักเตือนหนึ่งคนในกรณีประกอบวิชาชีพและเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานเกี่ยวกับการออกใบส่งตัว และพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมสองคนในกรณีให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริง ทักษิณสมศักดิ์จะเปลี่ยนความจริงนี้อย่างไร และความจริงนี้ส่งผลให้ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่ามีภาวะวิกฤตเกิดขึ้นกับทักษิณ เรียงหินไปอีกสิบชาติก็ไม่อาจเปลี่ยนความจริงได้ ซื้อเวลาก็ได้แค่อึดใจเดียว ประชุมแพทยสภานัดหน้า วันที่ สิบสอง มิถุนายน ก่อนวันศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดไต่สวนการบังคับโทษจำคุกทักษิณแค่หนึ่งวัน หากแพทยสภายืนยันมติเดิมด้วยเสียงสองในสามหรือ สี่สิบเจ็ด จาก เจ็ดสิบ ท่าน ซึ่งยังมองไม่ออกว่าแพทยสภาจะมีเหตุผลอะไรในการเปลี่ยนแปลงมติ ทักษิณเตรียมบันทึกประสบการณ์ใหม่ของตัวเองได้เลย เพราะวันรุ่งขึ้นมติแพทยสภาคือหลักฐานสำคัญที่ศาลใช้ในการไต่สวน ใบส่งตัวเท็จ เอกสารการรักษาเท็จ น่าจะได้คำตอบในทันทีว่าการบังคับโทษจำคุกทักษิณนั้นไม่เป็นไปตามคำพิพากษาของศาล ฉะนั้นต้องถอยไปทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย หากหนีไม่ทัน ทักษิณก็ต้องนอนคุก เรื่องมีอยู่แค่นี้ครับ